ก จะมาขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นเช่นดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือเธอได้ไหมหัวใจ
ยังยังกับคนนั้น มันคนนั้นวะ
เต็ม
ฉันคงไม่หยุดยิ้ม
เออ
นั่งมองเธอที่ยังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เรา
ถ่ายทอดเป็นอารมณ์เอา เอาสายตาที่มันฆ่าคนได้อะ
คงน่ารักเช่นวันนั้นฉัน
แนโน้ลูกแนโน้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 
ตกลงรักเธออีกแล้ว ปะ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  จะมองจากซ้ายจากขวาก็เธอไม่ได้สวยในโบทองฉันโคตรอบอุ่นกายมือนั้นที่เธอนั้นโอบกอดนึกย้อนถึงตอนที่จีบกันเล่นยากกว่าข้อสอบฉันเป็นนางงามกับคำถามส่วนเธอนี่แหละคือคำตอบ
สามสองหนึ่ง
แต่ฉันเป็นกรรมการตัดสินที่ยูนิเวิร์สสาวทางเชิญรับมงกุฎเลย Perfect oh my love แต่เชื่อในพรหมลิขิตไหมที่เรานั้นเจอกันก็เหมือนวันจันทร์ในวันเดียวที่เรานั้นได้พบกันต่อให้ฤดูร้อน
กลับเลยเนี่ย เอาไม่ได้ใส่เนี่ย
ยามใบไม้ผลิบานความรักสีชมพู colorful เจือจางรูปคู่อาจจะเก่าคุณเพราะมันมันฟังแต่ในวันนี้รัก
คือ มันคืออะไรอ่ะ กะเพรา หยิบ
คุณ
เรียนนนท์
อีกแล
แต่ตรง้นี้นิดนึง
ว
เออดูผมให้น้องหน่อยนิดนึง
ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกัน รักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรัก จะมาขึ้นทุกวัน
ไปเลย
เหมือนเธอนั้นเป็นเช่นดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือเธอได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้ม นั่งมองเธอที่ยังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักเช่นวันนั้นฉันตกลงรักเธออีกแล้
โอ
ว
เคค่ะ อ่ะขอแบบ มีดไหมไปเอามีดไหม มีดมีดอยู่ในกระเป๋านิดนึงไหม ไปเอามีดห้องครัวไหมห้องครัวมีมีดไหม
พ่อมีค่ะ
มีดแบบมีดเล็กๆอ่ะ
มันนั้นไม่ได้ สีมันเอาไม่ได้เสร็จปุ๊บมันใส่อ๋อ
ผม อ๋อ
มีดมีอะไรไม่ได้มันต้องเป็นแค่เงาครับ
ไม่เราถือมีดได้
สามสอง
ให้มันเห็นได้
ขอจีบหน่อยพี่ฟิล์มอันนี้อันนี้อันนี้คือขอเพลงหรือว่าขออะไรครับเนี่ย
คือเราไม่จะไม่ถือมีดแบบนี้เราจะแบบเสร็จ
สวัสดีครับนายมินสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม
ก็จะ แบบแรกมาว่า มีอาวุธนะ
อาจจะได้
อย่างนั้นอ่ะ
ได้
ไม่ต้องกลัวเรื่องหลง
เอาใหม่
เพลงจีบพี่รู้จักไหม
เพราะว่ารูปโป๊เนี่ยเห็นหัวนมไม่ได้นะ
พี่แหนม อ๋อ
เอาเหรอ
พี่แหนมรณเดช
เอาจริงๆลงไปปุ๊บอ่ะห้ามเห็นหัวนม จริงๆผู้หญิงผู้ชายเออเห็นข้างล่างได้
สามสอง
ขอเพลงจีบหน่อยได้ครับ
แก
เพลงจีบ
ใช่ไหม
เดินคนเดียวจะเหงาหรือเปล่า
ยังยัง
เพียน
ดังแล้ว
ไปดีขึ้นให้ก่อนก็ได้ เดินคนเดียวจะเหงาหรือเปล่า มีใครคอยปลุกตอนเช้าด้วยการบอกรักบ้างไหม
ร้องเถอะ ไม่มีไม่มี
ให้คนพูดไหนก่อนนอน พิมพ์เป็นข้อความไว้ แบบนี้มีใครทำให้หรือยัง ฟังเพลงคนเดียวจะเหงาหรือเปล่า
ไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงา
เวลาอากาศมันหนาวมีใครห่มผ้าให้ไหม เวลาที่ไม่สบาย มีใครคอยห่วงใย ให้ฉันทำให้เธอได้ไหม เหมือนท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไรเธอค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวที่คอยส่องแสงข้างดวงจันทร์ เธอก็คงจะไม่เหงา แค่เพียงเราไม่อยู่ข้างๆกันก็ขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมาเมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้ คนเดียว
ได้เลย นี่เลยปก เอ็ม วี เอ เอ วี
เอวี
เอ็มวี
มีดล่ะไหนมาถือมีด
ไม่เอาลูกเดี๋ยวพี่ไม่มีงานทำ
ยกขายกขาด้วยข้างหนึ่ง เอ
เอ
อ
อ รับรองไม่มีงานทำที่นี่นะจบแล้ว อ่ะแล้วนี่ก็ไลฟ์สดอยู่อาจารย์
กินมานี่เร็ว
อย่าอย่าอย่าพิงมากอย่าพิงมาก
มองใครๆที่เขาคู่กัน ก็แอบรู้สึกอิจฉาอยากให้เป็นฉันกับเธอ เดินข้างกันจับมือ มองตาก็อุ่นใจ
ที่เขาเขียนกับ
แบบนั้นพอเป็นไปได้ไหม เหมือนท้องฟ้าจะไม่สวย เหมือนท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไรแต่ค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวที่คอยส่องแสงข้างดวงจันทร์ เธอก็คงจะไม่เหงา แค่เพียงเราไม่อยู่ข้างๆกัน อยากขอเป็นคนของเธอ
ที่เธอหันมาเมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้ จะใช้รักเธอคนนี้ คนเดียว
อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมาเมื่อไรก็เจอ เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้ คนเดียว
โอเค เดี๋ยวถึงเวลาที่เราต้องไปแต่งตัวแล้วนะครับนะฮะก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันที่ สิบสอง นี้นะครับนะฮะกับคอนเสิร์ตสิงห์เรคคอร์ดนะครับ รับรองว่าสนุกและก็ประทับใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายภาพเนาะแล้วก็เอามาโปรโมทนะครับยังไงก็มาติดตามด้วยนะครับนะว่าไปโปรโมทภาพจะเป็นยังไง แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ สิบสอง นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอลาไปก่อนครับ ขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะฮะ น้องไอซ์ตามเลยครับนะฮะ ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบายบ๊าย